สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเดินไปหาเห็ดยาในป่าใหญ่นี้นะคะ ในป่าใหญ่จะต้องใส่เสื้อแบบนี้ ต้องใส่เสื้อแบบนี้เพราะว่าเพื่อนบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงล่าสัตว์นะคะ ถ้าเราไม่ใส่เสื้อสี เขาอาจจะคิดว่าสีดำๆหรือสีน้ำตาลที่เห็นนั้นคือ คือหมีหรือกวางค่ะ จะโดนยิง จะต้องแต่งแบบนี้ ดังนั้นเสื้อตัวนี้ก็คือเสื้อพี่ชายเพื่อนค่ะ สโนว์ตกตั้งแต่สองวันก่อน สูงนะคะ สโนว์สูงค่ะ สวยด้วย สวยชอบมากเลยค่ะ <laughs> ชอบมาก สโนว์ยังขาวอยู่เพราะว่าเพิ่งตกค่ะ จะพาเดินดูเห็ดนะคะ จะดูว่าวันนี้จะเจอหลินจือแล้วก็จะเจอพวกเห็ดยาอะไรบ้างนะคะ ค่ะ เอาหูอุ้ยอุ้ย <laughs> อาสโนมาฝากค่ะ <laughs> โอเคไว้เจอกันเดินป่าด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้มันบ่ง่ายแบบที่คิดนะค่ะที่ว่ามาย่างหาเห็ดนำสโนนะคะเพราะว่าป่านี่เป็นป่าใหญ่ เป็นป่าขนาดใหญ่เลยเด้อค่ะเป็น หม่องที่สงวนพันธุ์สัตว์ของ รัฐนิวยอร์กอะค่ะ ที่นี่ก็ที่ว่ามันบ่ง่ายนั่นหมายถึงว่า พอหิมะมันคลุมเนี่ยเราจะบ่ฮู้ว่าหม่องใดที่มันเป็นหม่องที่เป็นน้ำนะคะหม่องที่มันเป็นแอ่งน้ำน่ะ เดี๋ยว มันมันจะบ่ฮู้บัดนี้มันอันตรายค่ะอันตรายในการย่าง ดุมๆไปเนี่ยเพราะว่ามันหิมะมันคลุมอยู่แล้ว มันจะตกลงไปใน ในในน้ำได้ค่ะ คันหันเป็นน้ำห้วยใหญ่ๆน้ำนั้นจะไหลเจ้าจะฮู้แต่ว่าคันเป็น คันเป็นหลุมน้อยๆนะคะ จะบ่ฮู้เลยนี่บ่กล้าย่างไปหม่อง หม่องนั่นนะคะหม่องเก่าที่เคยมาแล้วก็ แล้วก็มาพ้อ เห็ด เห็ดหลินจือสีน้ำตาลที่เป็นขอนใหญ่ๆน่ะค่ะ โอ้ย บ่ได้ง่ายแบบที่คิดค่ะคันหัน คันเป็นป่าที่เคยไปดูๆนั่นน่ะค่ะ บ่ย้านเลยเพราะว่าจำได้อันนี้ ป่านี่เคยมาเทื่อเดียว นี่เขาเปิด เขาเปิดให้ล่าสัตว์เห็นไหมคะเนี่ยห้อยยางเนี่ยห้อยพวกนักล่าที่ค่ะเนี่ย แย่พวกเนี่ย คือว่าล่ะมันเป็น ชีวิตของพวกเขา มองนี่ย่างบ่ไหวค่ะสโน่ห่อนหัวเข่า ห่อนหัวเข่าเลยค่ะมองดูจิซักเสียมหน่อยนี่ให้เบิ่งพุ่นน่ะค่ะ เดี๋ยวค่ะย่างต่อกันนะคะมันจับโทรศัพท์ได้บ่โดน มือมันจะชามันหนาวค่ะ โอ้หนาวหนาวมากปากกะ ปากกะเว้าบ่ชัดเด้อป่ะแรกที่ย่างหาเห็ด ใน ช่วงที่มีหิมะค่ะเห็นฮอยกวางบ่คะเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะตะลีโตนสาดหลาย เนี่ย ฮอยยังใหม่ๆอยู่ค่ะ อันนี้เป็นฮอยกวางย่าง ในป่าเนี่ย เนี่ยยังใหม่ๆอยู่ค่ะเนี่ย ในป่านี่ย่างนี่บ่หนาวทอข้างนอกมองหันเป็นหนทางค่ะ คันแม่นเสื้อหมู่ฝรั่งน่ะหมู่ฝรั่งนี่ใจเสาะเด้ค่ะ ปานนี่ยังบ่ยอมขึ้นมาอยู่ บอกว่า ย่างมาเป็นหมู่เนี่ย ฝรั่งนี่ใจเสาะอีหลีค่ะ บัดที่นี่ สิค้ำทางไปหม่องที่ว่าเห็ดอันนั้นนะคะเห็ด เห็ดหลินจือสีน้ำตาลน่ะ เดี๋ยวกันนี่เห็ดอีหยังนอกนี่นี่ โอ้ย อันนั้นละค่ะอันนั้นน่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาถุงว่างกันค่ะ ลืมเอาผ้าพันคอมาวันนึงหันว่ามันสิได้กลับเมื่อล่ะ อันนี้เป็นเห็ดนั่นค่ะเฮ้ยเห็ดอัน ที่ว่าหลินจือสีน้ำตาลนั่นนะคะโอ้มันบ่ง่ายแบบที่แบบที่คิดเด้อค่ะเออเอางัดงัดงัดนี่มัดลงก่อนค่ะ อยู่ทางนี้จะเย็นกว่าเมืองที่ไปเก็บดูดูว้ายเราคือเห็นดอกเดียวเนี่ยค่ะหลินจือสีน้ำตาลจักหน่อยเพิ่นก็สิใหญ่อยู่ เอาไว้ช่วง ช่วงสปริง จะมาจอบอีกค่ะ สัมภาระก็มีฮอดเสียมน้อยบ่น่าเอาเสียมน้อยมาเลยค่ะ ที่เบิ่งในในคลิปนะคะ อันในคลิปของฝรั่งน่ะ ที่เขาย่างเก็บเห็ดใน snow อะป่าเขาจะเตียนกว่านี้ต้นไม้บ่หลายแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดอกเห็ดน่ะ ก็จะเห็นดอกเห็ด อืมเอ่อขาเนี่ยปากขาค้างเด้อค่ะ อากาศเย็นๆนี่ ผู้ที่เคยอยู่เมืองหนาวอยากจะรู้อากาศเย็นๆเนี่ยขากรรไกรค้างปากกันเป็นหนาๆเว้าก็บ่ชัดบาดนี้ค่ะ ที่คลิปของฝรั่งน่ะ ที่เขาย่างป่ายามเนี่ยค่ะยามหนาวเนี่ย ดอกเห็ดก็จะโผล่ออกมาอยู่นำกกไม้แล้วก็หิมะคลุมอยู่เป็นตาฮักว้ายเบิ่งดูค่ะเราก็ย่างไปเด้อเนี่ยตาลีโตนซาดหลายฮู้จั่งซี้ถือแอปเปิลมานำน่ะฮอยเพิ่นย่างเนี่ยย่างจั่งซี้ต้องระวังเด้อค่ะ เพราะว่าหม้องใดมันจะเป็นห้วยก็บ่รู้เฮ้ย ยังจำบ่ได้เลยนี่ คือสิ คือสิได้โง่ไปป่าหมู่พู้นล่ะบาดเนี่ยค่ะ เราช่วงเนี่ยทางเนี่ยมืดไวค่ะ จักประมาณบ่ายสามนี่มืดตึ๊ดตื๋อแล้วเดะค่ะ สงสัยสิได้พาไปเก็บอยู่ป่าหมู่ เพราะว่าป่าของหมู่นั่นมันยังรู้นะคะว่าอยู่หม้องใดหม้องใดบ่กว้างขนาดนี้แล้วก็อันเพิ่นพาขับรถ four wheel drive น่ะ มันยังบ่เป็นตาย้านปานใดค่ะเบิ่งดูยังหาดอกเห็ดยังบ่ทันเห็นอยู่ค่ะ ย้านนั่นตกน้ำนี่แล้วล่ะ <laughs> พู้นน่ะ สโนว์หลาย แต่ว่าย่างอยู่ในนี่นี่เป็นเทื่อแรกเด้อค่ะย่างอยู่ในป่ายามยามหนาว มันจะอุ่นกว่าย่างอยู่นำหนทางค่ะ แปลก ต้นไม้นี่ย่างหาเห็ดยามร้อนก็เย็นเด้อค่ะในป่าค่ะ พอยามหนาวอุ่น มันแปลกอีหลีดีดีค่ะ <laughs> กวางเพิ่นก็ไปลี้ซั้นตั่วค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพู้นน่ะ ย่างเนี่ยค่ะย่างหาจังสิค่ะ ยังบ่ทันเห็นเลยบ่ทันเห็นจักดอกเห็นดอกน้อยๆวังหนึ่งหันละค่ะนั่นมององค์ที่เป็นโพงอยู่หันน่ะแสดงว่ากวางเพิ่นนอนค่ะทั้งกวางทั้งกระรอก เขาล่าค่ะเขาช่วงเนี้ยล่ากวาง หาต่อกันเด้อค่ะพ่อแล้วก็ จะจะเบิ่งว่าจะพ่อบ่ ให้พ่อเนี่ยจักดอกสองดอกกับพ่อไหนๆได้ลุยมาขนาดนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ ย่างมาวังหนึ่งหันเบิ่งดูค่ะพ่อแล้วนี่ เป็นสีน้ำตาลนั่นแหละค่ะแต่จะว่าเก็บจะเอาไว้นี่เดี๋ยวเอาช่วงนู่นช่วง ช่วงนั้น ค่อยมาเก็บเนี่ยค่ะนี่ มีหม่องนี่อีกดอกหนึ่งค่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เฮ้ย นี่ค่ะนี่ นี่อยู่ทั้งนี้ดอกหนึ่งเอาละพ่อแล้วสองดอกก็ยังไข่เฮ้ยยังดีก็พ่อพ่อค่ะ นี่ เป็นที่ว่าแบบว่าสีน้ำตาลนะคะ แพงเด้อค่ะเห็ดอันนี้ ว้าย ดีใจหลาย <laughs> แต่ว่าขอนที่ว่าหลายๆนั่นตีค่ะ จะยังบ่เก็บเพิ่นไป นี่ ว้าว เห็นว่าเราเพิ่นมักสโน่ ยังบ่เอาไปค่ะ นี่ เนี่ยเพิ่นจะอันนี้อันเก่านะคะแล้วเพิ่นเวลาใหญ่ขึ้นจะใหญ่มองเหลืองๆหมายถึงว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นนะคะ ในที่สุดก็มาเจอสองดอกแรก เพื่อนเจอดอกเล็กนู่นอันนี้ป้าเจอเองค่ะ นี่ค่ะมองนี่ นั่นอีหลี เฮ้ยไหนหาต่อดู มองหันล่องแนมบังเห็นเห็นเป็นสีน้ำตาลอยู่ข้างสโน่นะคะเฮ้ยแม่นี่หลีเพิ่นเพิ่นมาใหญ่บ่ทันโดนเด้อค่ะนี่เพิ่นใหญ่ จักเดือนละจำบ่ได้ช่วงที่มาเลาะเบิ่งเห็ดนะคะเฮ้ยอันนี้ดอกนึงค่ะ เบิ่งอีกเบิ่งดู รอบทั้งหามีค่ะ อืม เบิ่งหม่องนี้กันเคลียร์หม่องนี้กัน คือจะเบิดแล้วล่ะค่ะ เฮ้ย นี่ เบิ่งหันย่างมากบอกว่าเอ๊ะขอนขอนสนนี่มันคือจะบ่มีหยังดอกบาดนี้ ก็ต่างคนต่างย่างกันหมู่เพิ่นเลยว่ามาเบิ่งมาเบิ่งว่าซั่น เห็ดอันนั้นล่ะค่ะ สีน้ำตาลน่ะที่ว่ามีคน <laughs> มีคนแซวกันทาง Google นะคะ นี่ นี่ค่ะเนี่ย อันนี้ก็จะบ่ทันเก็บ เอาไว้มาเก็บช่วง ช่วง พุ่นละค่ะ หลัง หลัง January พุ่นค่ะ เฮ้ยเฮ้ยมัน มันสูงค่ะ snow สูง ที่นี่พอย่างเราเหียเข้าไปในเกิบ ในเกิบโบกเนี่ยค่ะ พอเหียเข้าไปในเกิบโบก มันไปตรงปลายนิ้วมันปวดค่ะ นี่ นี่ค่ะเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยค่ะ เนี่ย แพงเด้ค่ะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีอีกบ่นอ snow คุ้มจะเหลียวบ่เห็น บ่เห็นเลยค่ะ ค่ะนั่นน่ะอยู่ทางใต้ ใส่ล่ะ snow คุ้มเพิ่น เพิ่นอยู่ทางนี้กันค่ะ นั่นสิล่ะเห็นยากเจ้าค่ะ เพราะว่า snow ปก snow คลุมเนี่ยดูความสูงของ snow เนี่ยค่ะ ความสูงของ snow เขาวัดเนี่ยดูสิ ที่ตกเมื่อวันศุกร์น่ะ ประมาณ ประมาณสี่สี่นิ้ว ประมาณสี่ห้านิ้วค่ะ นี่ นี่ เห็ดนะคะ จะยังไม่เก็บแพงนะเห็ดเนี่ยค่ะ แต่ขมอย่าบอกใครเลย ขมมาก ไหนลองมุด มุดไปดูฝั่งนั้น มันจะหา จะมองเห็นยากค่ะช่วงเนี้ย เพราะว่า snow คลุม นั่นน่ะ เอ๊ะ แล้วพอพอเดิน snow ก็เข้าไปในในรองเท้าค่ะ พอพอหลุดเข้าไปในรองเท้า รองเท้าที่ใส่มาก็ใต้เข่านิดนึง snow สูงขนาดนั้นฮะ มันหลุดเข้าไปในรองเท้าปวดนิ้วน่าดูเลย